ที่เรา มีการคัด
ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าปูลูกแม่ระมิง คนแรกจากงานเล่นยา
การแข่งขัน กีฬาไทยคัพนั้น ก็คงแข่งขันกัน ในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้เป็นเจ้าหน้าที่เป็นคณะกรรมการตัด
แทนกระทรวง การท่องเที่ยวและกีฬานะครับท่าน ผู้จัดการทีมนักกีฬานะครับท่าน ในทุกๆด้านนะครับในเรื่องของกีฬานะครับกำลังใจคนตอนเย็นนะฮะงานตอนเย็นนี่จะมีในสนามอยู่ในโดยทั่วๆไป
บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น ที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของ การจัดการแข่งขันกีฬานะคะแล้วก็
สมเงินทองนพคุณวสุดีนะคะ
หลังจากที่ท่านแข่งขันกันเสร็จแล้วเนี่ยเรามีอาหารให้ท่านดื่มให้ท่านกิน
เหมือนเดิมทั้งตะกร้อทั้ง เปตองทั้งอะไรเนี่ยที่ทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็ใน
ครับลำดับต่อไปครับแสดงความยินดีกับทีม วานครสามารถติดตามสื่อได้ทุกสื่อ หมายเลข หมายเลข
ก็ทางบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นก็ได้ร่วมกับทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับจัดให้ มีการแข่งขันกีฬา เพิ่มมากขึ้นนะครับกว่าปีที่ผ่านๆมานะครับ เนื่องจากว่า ทางบริษัทเองได้ คำนึงถึงว่า กีฬาที่จะจัดนั้นจะเป็นประโยชน์กับประชาชนนะฮะทั้งในแง่ของการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ และการสร้างนักกีฬาใหม่ๆขึ้นมาเพื่อทดแทน เป็นกำลังของ ทีมชาตินะในอนาคตด้วยนะครับ
เรื่องของสนามแข่งขันเนี่ยถึงแม้จะเพิ่มทีมฟุตบอลหญิงขึ้นมาเนี่ยแต่สนามกีฬาฟุตบอลของเราก็มีเพียงพอสำหรับรองรับนะครับกีฬาที่ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปิงปองเนี่ยครับเราก็มีโรงยิมสำหรับแข่งขันปิงปองอยู่แล้วนะครับทั้งตะกร้อ เซปักตะกร้อตะกร้อรอบห่วงต่างๆเนี่ยนะครับก็คิดว่าสนามต่างๆเนี่ยพร้อมสำหรับการแข่งขันในครั้งนี้นะครับเรา